คำถามก็คือว่าทำไมอีลอน มัสก์ถึงทำแบบนี้ พาไปดูบทวิเคราะห์บนเว็บไซต์ของ Independent นะฮะซึ่งเป็นสื่อของอังกฤษ พูดถึงการแทรกแซงการเลือกตั้งในเยอรมนีของอีลอน มัสก์นะฮะ บอกว่าสิ่งที่อันตรายก็คือการโพสต์สนับสนุนพรรคขวาจัด AfD ซึ่งตอนนี้ มีคะแนนนิยมอันดับ2นะฮะก่อนการเลือกตั้งจะมาถึง อย่างที่บอกเนี่ยเยอรมนี ในช่วง ตั้งแต่ สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยพรรคที่เป็น หลักนะผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะในการเลือกตั้งเนี่ยจะมี2พรรคก็คือ CDU กับพรรค SPD นะ แล้วก็จะมีพรรคอื่นๆที่เป็นพรรคขนาดกลางอย่างเช่นพรรคกรีนพรรค FPD นะคะซึ่งเป็นพรรคแนวทางเสรีนิยม อยู่ประมาณ4พรรคเนี่ยที่ได้คะแนนอย่างเป็นกอบเป็นกำในสภาจนกระทั่งปี 2017 นะ AfD ก็ผงาด ได้คะแนนไม่เยอะตอนนั้นแต่ว่าได้ที่นั่งในสภา ปี 2021 ได้มา 76 ที่นั่งนะจากทั้งหมด 735 ที่นั่ง ปรากฏว่าเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้า เขาบอกว่า AfD เนี่ย คะแนนนิยมมาเป็นที่2นั่นแปลว่า
Chefin Alice Weidel
ที่นั่งของพรรคฝ่ายขวาจัดนี้น่าจะเกิน100
soll
นะคะ
Parteiwahlen in diesem Jahr werden.
ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการเมืองของเยอรมนีนะเพราะฉะนั้น
Weidel
บทความนี้
Vorschlag.
ก็เลยมีการเขียนนะคะบอกว่า
Der Partei
สิ่งที่อีลอน มัสก์กำลังทำเนี่ย
offiziell gewählt
พรรคขวาจัด AfD เนี่ยกำลังได้ประโยชน์อย่างมาก
Weidel kommenden Jahres. Die gebürtige Zuschauerin Weidel
ถามว่า มัสก์ทำอย่างนี้เพื่ออะไรนะบทความของ Independent ระบุนะคะบอกว่า
Nach den
เนื่องจากอีลอน มัสก์เนี่ยมีแนวคิด
Ostdeutschland und bei der Europawahl im Juni
แล้วก็ชื่นชมแนวทางของพรรค AfD
Umfragen zufolge
ในแผนการลดกฎเกณฑ์
zwei Zuwächsen rechnen.
แล้วก็บทบาทของรัฐบาลในการควบคุม
Bei der
กิจการของเอกชน
20 war sie
ก็คือพรรค AfD เนี่ยประกาศบอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลเนี่ยจะ ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรมากมายกับบรรดานักลงทุนนะแล้วก็เทสลาเนี่ยลงทุนในเยอรมนีเยอะมากนะเยอะมากมีการก่อตั้งโรงงานการจ้างงานมากมายมหาศาลแล้วก็ AfD เนี่ยยังพูดถึงเรื่องของการลดภาษีแล้วก็กฎเกณฑ์การควบคุมตลาดด้วยนะฮะ เทสลาซึ่งเป็นธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าของอีลอนเนี่ยมีโรงงานอยู่ในบรันเดนบัวซึ่งใกล้กรุงเบอร์ลิน เป็นโรงงานรถยนต์ไฟฟ้าของเทสลาแห่งแรกในยุโรปและถ้าเกิด AfD ชนะเลือกตั้งนะหรือว่าได้ที่2เนี่ย แล้วมีการลดกฎเกณฑ์ต่างๆจริงเนี่ยหลายคนบอกว่าโรงงานเทสลาของอีลอน มัสก์จะได้ประโยชน์นะเพราะฉะนั้นIndependent เขาเลยสรุปว่าสิ่งที่อีลอน มัสก์กำลังทำเนี่ยก็เพื่อผลประโยชน์ในทางธุรกิจของตัวเองนั่นเองนะคะเพราะว่าพรรคที่ เป็นรัฐบาลอยู่ในขณะนี้เนี่ยเข้มงวดกวดขันกับภาคธุรกิจมากเกินไป อีกความเห็นหนึ่งน่าสนใจมากมาจากเซธอับราซันนะคะคนนี้เป็นนักกฎหมายแล้วก็เป็นคอลัมนิสต์เป็น คนที่เขียนชีวประวัติของอีลอน มัสก์นะในช่วง ที่อีลอน มัสก์เนี่ยกำลังปลุกปั้นให้เกิดความสำเร็จกับบริษัท SpaceX นะคะซึ่งส่งดาวเทียมขึ้นไปบนวงโคจร ก็คือ Starlink เนี่ยนะแล้วก็คนนี้ใช้เวลาติดตามมัสก์อยู่หลายปีแล้วก็เขียนอัตชีวประวัติของมัสก์คนนี้ให้สัมภาษณ์นะแล้วก็โพสต์ข้อความในบัญชี X เมื่อคืนที่ผ่านมาระบุนะคะบอกว่าเขากำลังกังวลเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของอีลอน มัสก์ ว่าลักษณะท่าทางแบบนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการป่วยทางสุขภาพจิตของอีลอน มัสก์หรือเปล่านะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอีลอน มัสก์เคยออกมายอมรับว่ามีปัญหาด้านสุขภาพจิตแล้วก็ใช้ยาอย่างหนักรวมถึงต้องต่อสู้กับความเครียดด้วยนะ นี่ก็คืออีลอน มัสก์ซึ่งกำลังจะกลายขึ้นมาเป็น ผู้ที่มีอิทธิพล ไม่เฉพาะในฐานะคนที่รวยที่สุดในโลกไม่เฉพาะในฐานะเจ้าของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ส่งอิทธิพลอย่าง X เท่านั้นนะแต่ว่าในฐานะ มือขวาของโดนัลด์ทรัมป์ ว่าที่ผู้นำคนใหม่ของสหรัฐด้วยนะคะแล้วก็เราจะเห็นจากนิสัยแล้วก็ท่าทีของอีลอน มัสก์ที่ไม่ เขาเรียก no สน no care นะอยากจะพูดอะไรก็พูดนะแล้วก็ วิพากษ์วิจารณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเปิดเผยแล้วก็มีแนวคิดบางที ก็ เป็นความ เขาเรียก ยังไงอะ มีความ สุดขั้วอยู่ประมาณหนึ่งนะคะคนก็เลยค่อนข้างจะเป็นห่วงว่าถ้าเกิดอีลอน มัสก์มามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของโดนัลด์ทรัมป์โดยเฉพาะในกิจการต่างประเทศจริงเนี่ยโลกจะปั่นป่วนหรือเปล่านะคะอันนี้ก็คือเรื่องของอีลอน มัสก์เอาละมาดูเรื่องยูเครนนะแล้วอีลอน มัสก์ก็จะเกี่ยวกับยูเครนด้วยเมื่อกี้เพิ่งเล่าไปเนาะว่าในวันที่โดนัลด์ทรัมป์ชนะเลือกตั้งแล้วมีการต่อสายคุยกับเซเลนสกี้อีลอน มัสก์ก็อยู่ในห้อง ของการสนทนาด้วยนะแต่ว่าประเด็นเรื่องของยูเครนเนี่ยต้องบอกว่าส่วนเกี่ยวข้องของอีลอน มัสก์ที่มีต่อสงครามยูเครนในขณะนี้ก็คือในฐานะของคนที่ให้ยูเครนใช้ดาวเทียมสตาร์ลิงก์นะคะในช่วงแรกๆช่วงเริ่มต้นสงครามเนี่ยจนยูเครนสามารถที่จะมีข้อมูล มากพอในการที่จะรู้ว่าศัตรูอย่างรัสเซียเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วก็ทำการรบหรือว่าวางแผนการรบได้อย่างเหมาะสมนะแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ย อีลอน มัสก์ก็แสดงท่าทีที่ไม่ค่อยอยากจะให้ยูเครนใช้สตาร์ลิงก์อีกต่อไปนะอันนี้ก็แสดงให้ถึงอิทธิพลของอีลอน มัสก์ที่มีค่อนข้างสูงถึงแม้จะเป็นแค่ คนที่ คือไม่ได้อยู่ใน สถานะผู้นำประเทศนะแต่ว่า ดูจากอิทธิพลเนี่ยสูงมากนะสามารถชี้เป็นชี้ตายให้กับสถานการณ์ของประเทศใดประเทศหนึ่งได้เลยนะคะ